สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง ที่น่ารักกันทุกคนนะครับวันนี้คุณครูอ่านก็จะพาพวกเรามาเรียนวิชาภาษาไทยแบบเรียนภาษาพาทีตอนนี้เราอยู่บทที่เจ็ดอยู่นะลูกนะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายคือฝึกอ่านฝึกเขียนนะลูกนะของบทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่น ครูมาสอนวันนี้เพราะว่า วันศุกร์ครูไม่ได้สอนเนาะเพราะครูมาแต่ทำงานของโรงเรียนครูจึงชดเชยให้วันนี้นะลูกนะ เมื่อพวกเราพร้อมเปิดหนังสือแล้วก็พากันไปเลยมีในแบบเรียนนะลูกนะ อ่านสะกดคำเรามาอ่านสะกดคำกัน มาสิ พยัญชนะมอม้า สระงา สะกดว่า มออา มา พยัญชนะต้นชอโซ่ สระอิชออิ สิ อ่านว่ามาสิ มาสิ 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 มาดูคำต่อมา ฮึ ฮึ พยัญชนะต้นหอหีบ สระอึ สะกดว่าหออึ หึ หอหีบ หอ สระอึ หออึหึ หึหึ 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 ปุปะ พยัญชนะต้นปอ สระอุ สะกดว่าปออุปุ ปอสระอะ สะกดว่าปออะปะ อ่านว่าปุปะ ปุปะ ปุปะ ฮือ ฮือ พยัญชนะต้น หอ สระอือ สะกดว่าฮออือฮือฮอสระอือ สะกดว่าฮออือฮือ อาจจะเห็นว่าที่เราได้เรียนมาแล้วว่าสระอือ สระอือถ้าไม่มีตัวสะกด เราจะใส่ออ่างให้สระอือตลอดเวลาเพราะรูปสระอือเป็นแบบนี้นะลูกนะถ้าเขียนให้เขียนแบบนี้ฮออือฮือ ต้องมีสระอือออ่างสระอือ แต่ถ้ามีตัวสะกดออ่างไม่ต้องใส่จะใส่แค่เฉพาะสระอือแบบนี้ตัวเดียวนะลูกนะนี่อ่านว่า ฮือ ฮือ นะจ๊ะ พยัญชนะต้นนอ สระอะ ไม่มีวรรณยุกต์ สะกดว่านออะนะ พยัญชนะจอสระอะ วรรณยุกต์วรรณยุกต์ไมตรีนะลูกนะ ไมตรี สะกดว่าจอ อะจะ ไมตรีจ๊ะ อ่านว่านะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แม่จ๋า พยัญชนะต้นมอ สระเอ วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่ามอเอเมไม้เอกอ่านว่าแม่ พยัญชนะจอ สระอา ไม้จัตวา อ่านว่าจอ อาจาไม้จัตวาจ๋า สะกดว่าแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า ฝึกอ่านเขียนคำ ฝึกอ่านเขียนคำถ้าเราอ่านคำต่อไปนี้เสร็จเราต้องเขียนด้วยลงนะ ฝึกอ่านแล้วก็เขียนคำเขียนลงในสมุดภาษาไทยเลยจะมีคำอะไรบ้างก็ลองมาดูกัน ปออุปุอ่านตามครูลูกปออุปุ ปออะปะ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ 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 นออะนะ จออะจะ จะตีจะ นออะนะ จออะจะ จะตีจะ นะจะ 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 มออะมะ ฟอไอไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ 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 ยอไอใย บออัวบัว ยอไอใย บออัวบัว ใยบัว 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 ตออัวตัว มอเอียเมีย ตัวเมีย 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 ขอเอียเขีย เขียเอกเขีย ดออูดู ขอเอียเขีย เขียเอกเขีย ดออูดู เขียดู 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 พออูภู ภูโทผู้ ดออีดี พออูภู ภูโทผู้ ดออีดี ผู้ดี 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 สออีสี ดออาดา สออีสี ดออาดา สีดา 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 ออาอา ตออีตี ตีจัตวาตี ออาอา ตออีตี ตีจัตวาตี อาตี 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 พออีพี พีเอกพี กอเอเก เกจัตวาเก พออีพี พีเอกพี กอเอเก เกจัตวาเก พี่เก๋ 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 จอเอเจ เจตีเจ จออูจู จอเอเจ เจตรีเจ จออูจู เจจู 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 ทออูทู ทูเอกทู ทออือทือ ทือเอกทือ ทู่ทือ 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 รออือรือ รือโทรือ หออาหา รออือรือ รือโทรือ หออาหา รือหา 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 ฝออาฝา ชออีชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี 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 ดออีดี จอไอใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ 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 สอไอใส สอเอกใส ฝออาฝา ฝาเอกฝา มออือมือ สอไอใส สอเอกใส ฝออาฝา ฝาเอกฝา มออือมือ ใส่ฝ่ามือ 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 ทออือถือ ดออีดี ดออีดี ทออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี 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 มออีมี รอไอไร ไรเอกไร นออานา มออีมี รอไอไร ไรเอกไร นออานา มีไรนา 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 ยออายากอไงแก แกโทแก้ อไอไอ ยออายา กอไอแก แกโทแก้ อไอไอ ยาแก้ไอ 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 ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม ปออูปูปออาปา ปูปา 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 นออานะจออาจะจะติจะ นะจะ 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 มออามะ ฟอไอไฟ มะไฟ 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 ยอไอใย บออัวบัว ใยบัว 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 ตออัวตัวมอเอียเมีย ตัวเมีย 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 ขอเอียเขีย เขียอีกเขีย ดออูดู เขียดู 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 พออูผู ผูโทผู้ ดออีดี ผู้ดี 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 สออีสี ดออาดา สีดา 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 อ่านพร้อมกันเลยนะลูกออาอา ตออีตี ตีจัตวาตี อาตี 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 พออีพี พีเอกพี่ กอเอเก เกจัตวาเก พี่เก๋ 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 เก่งมากๆ จอเอเจ เจตีเจ จออูจู เจจู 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 ทออูทู ทูเอกทู ทออือทือ ทือเอกทือ ทู่ทือ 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 รออือรือ รือโทรือ หออาหา รือหา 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 ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี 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 ดออีดี จอไอใจ ดีใจ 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 สอไอใส สอเอกใส ฝออาฝา ฝาเอกฝา มออือมือ ใส่ฝ่ามือ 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 ทออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี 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 มออีมี รอไอไร ไรเอกไร นออานา มีไรนา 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 ยออายา กอแอแก แกโทแก อไอไอ ยาแก้ไอ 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 อ่าถ้าลูกๆอ่านไม่ทันก็อ่านย้อนหลังได้นะเปิดอ่านย้อนหลังได้นะลูกนะอ่าแล้วไปเขียนลงในสมุดภาษาไทยเลยนะลูกนะหน้านี้เขาเขียนเขาให้ฝึกอ่านแล้วก็เขียนคำเขียนคำตัวนี้ลงในสมุดภาษาไทยของเราเลย อ่ามาพร้อมแล้วก็ป้ากันไป เมื่อกี้เป็นฝึกอ่านเขียนคำตอนนี้มาฝึกอ่านเขียนประโยค หน้านี้ก็เหมือนกันให้พวกเราเขียนประโยคลงในสมุดเพราะว่าเขาให้เขียนประโยค ฝึกอ่านแล้วก็เขียนนะลูกนะอ่าอ่านตามครูนะลูกนะ พ่อไปป่า หน้านี้เราจะไม่สะกดแล้วนะ พ่อไปป่า พี่มีเสื้อผ้า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ใบบัวดูภูผา ภูผามาหาใบบก ภูผามาหาใบบก อ่านพร้อมกันเลย พ่อไปป่า อ่านพร้อมกับครูเลยลูก พี่มีเสื้อผ้า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ใบบัวดูภูผา ภูผามาหาใบบก ภูผามาหาใบบก นะ ใครยังอ่านไม่ได้หรืออ่านไม่ให้ไปอ่านซ้ำเติมเปิดซ้ำเติมหลายๆรอบเราก็จะได้เก่งนะลูก อ่านคล่องร้องเล่นนะเรามาอ่านคล่องร้องเล่นกัน ช้างอาบน้ำ ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็ก อาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพลางคนรักช้างช้างรักคน อ่านตามครูอีกรอบหนึ่ง ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็ก อาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพราง คนรักช้าง ช้างรักคน อ่านตามครูอีกรอบหนึ่งชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพราง คนรักช้างช้างรักคน อ่านพร้อมกันอันนี้อ่านพร้อมกับครูเลยนะ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพรางคนรักช้างช้างรักคน อีกรอบหนึ่งชวนช้างไปอาบน้ำแสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพรางคนรักช้างช้างรักคน เอาเราลองมาอ่านเป็นเพลงนะ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นช่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพรางหัวเราะพรางคนรักช้างช้างรักคน เอาพวกเราไปหัดร้องมาครูอาจร้องไม่เป็นพวกเราไปหัดร้องมานะลูกนะเสียงครูตอนนี้เป็นหวัดเสียงไม่ค่อยดีลูก เราไปต่อกันเลย กิจกรรมชวนคิดชวนทำ มาดูนะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วช่วยกันคิด และเติมพยัญชนะ และสระ อะไรให้สมบูรณ์ให้มีความหมายว่า อย่างไรเห็นไหม ช้างมันทำอะไรเนี่ยคนทำอะไรช้างมันทำอะไรคนทำอะไร อ่ามันมี สระเอไม่จะคูนอนหนูชอช้างไม่โทงองู ขออีขีขีโทขี้มันขี้ใช่ไหมลูก ตอเต่าอะไรหายไปมอม้าชอช้างอะไรหายไปงองูไม่โทนะ ใครคิดได้บ้าง มีคนก็ขี้ช้างก็ขี้ใช่ไหมนะ อ่าเรามาลองมาเฉลยกัน อ่าสรุปว่าเห็นช้างขี้ ขี้ตามช้างคนไม่เห็นช้างขี้ขี้มันก็ขี้ตามช้างใช่ไหมลูก เห็นอันนี้หอหีบหายไปพวกเราไปเติมมาเลยนะลูกนะในสมุดเออในแบบเรียนของเราไปเติมเลย หอหีบหายไป อันนี้สระอาหายไปขี้ไม่มีแล้วอันนี้ขี้ขอไข่หายไป อันนี้อะไรไปเนาะ สระอาหายไปนี่ก็สระอาหายไป อ่านว่าเห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง คำนี้มันเป็นคำสุภาษิตเปรียบเทียบเป็นคำเปรียบเทียบคำเปรียบว่า ทำเลียนแบบคนใหญ่โต อ่าเป็นอ่าเราทำเลียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนที่มั่งมีทั้งที่เราเป็นคนไม่มีกำลังทรัพย์อะไรเลย อ่า หรือความสามารถอะไรสามารถเลยมันก็จะทำให้เราต้องขยันลูกนะช้างมันขี้กองโตเราขี้กองเล็กเราจะทำขี้เหมือนช้างใหญ่ๆนี่ก็ได้นะลูกนะมันก็ทำให้เราลำบาก เขามั่งมีเขายากเออเรายากจนเราก็ไม่ต้อง ไปแข่งเขาลูกเราก็อยู่ของของเรา เราก็อยู่แบบพอมีพอกินเราไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยเหมือนเขาเนาะ เราก็อยู่จะได้สบายๆนะลูกนะอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบคำเปรยเฉยๆนะลูกนะ การบ้านวันนี้บทเรียนนี้เราก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดบทที่เจ็ดทั้งหมดเลยแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดนี่ สีม่วงๆนะลูกนะเล่มที่สองให้ทำบทที่เจ็ดทั้งหมดเลยแล้วก็เขียนคำที่ครูบอกมาข้างต้นนี่นะลูกนะ สำหรับวันนี้ บทเรียนของเราก็จบลงแล้วนะลูกนะเรามาพบกันบทเรียนหน้า บทที่แปดต่อไป วันนี้คุณครูอ่านก็ขอสวัสดีแล้วอย่าลืมให้ลูกๆก็อย่าลืมนะคะคำที่ครูบอกว่าพวกเราอย่าไปออกวิ่งเล่นอย่าไปออกซุกซนที่ไหนมันเป็นอันตรายนะลูกนะอีกไม่นานโรงเรียนเราก็จะเปิดแล้วเราก็ได้ได้เจอกันแล้ววันอังคารนี้เราเจอกันคุณครูจะแจกค่าอาหารกลางวันให้พวกเรานะลูกนะ อ่าค่าอาหารกลางวันที่เราเรียนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะลูกนะให้พวกเรามารับได้ในวันอังคารเพราะวันจันทร์เป็นวันหยุดนะลูกนะเป็นวันชดเชย อ่าวันนี้คุณครูอ่านก็ขอสวัสดีบ๊ายบาย